ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรม กลับมาดังนี้ว่า ต่อไป ข้อธรรมที่ 69 ความดีที่ทำไว้แล้ว ไม่อาจมีใครเอาของใครไปได้ เพราะความดีที่ใครทำย่อมติดอยู่ในตัวของคนผู้นั้นไปตลอด จนทุกภพทุกชาติ และความชั่วก็เช่นเดียวกัน หากใครทำก็จะติดอยู่ในตัวของคนผู้นั้นไปตลอด ไม่อาจ มีใคร เอาไปให้ใครได้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เราสร้างสมความดี ความดีอันนั้นย่อมเป็นของเรา จะเป็นของผู้อื่นนั้นไปไม่ได้เลย และหากมีใครคนหนึ่ง เขาจะยัดเยียด ในสิ่งไม่ดีมาให้เรา แล้วก็เอาสิ่งที่ดีของเราไปนั้น ก็เป็นไปไม่ได้อีก เพราะการทำดี ความดีที่เราทำนั้นติดอยู่ในเรา มีอยู่ในเรา ไม่ว่าเราจะตายไปแล้ว ความดีอันนั้นก็ไม่มีใครมาแย่งเอาไปได้ เราจะไปเกิดในภพใหม่ชาติใหม่แล้ว ความดีอันนั้นก็ยังคงเป็นของเราอยู่ ติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ ลูกทั้งหลาย แม้การสั่งสม ความดีนั้นไว้ หลายหลายร้อยชาติ หรือจะกี่ชาติก็ตาม ความดีที่สั่งสมเอาไว้นั้นเป็นของเรา ไม่อาจมีใครเอาไปไหนได้ นอกจาก เราได้นำเอาบุญ ความดีที่เราสร้างสมเอาไว้นั้น มาค้ำหนุนเรา จนหมดแล้วเท่านั้นเอง ลูกทั้งหลายเอ๋ย ความดี ทั้งหลายที่สร้างไว้นั้น ไม่มีใครเอาไปได้ นอกจาก เราใช้จนหมด ฉะนั้นจงสั่งสม ความดีเอาไว้เถิด เพราะเป็นสิ่งที่เรา สามารถนำข้ามภพข้ามชาติได้ ไม่มีใคร ที่จะแย่งของเราไปได้เลย ต่างจากทรัพย์สินเงินทองเข้าของทั้งหลายเหล่านั้น แม้ว่าเราจะขวนขวาย ดิ้นรนมาด้วยความเหนื่อย ความทุกข์ยากลำบาก มากขนาดไหน เดี๋ยวก็ต้องไปจากเรา หากไม่มีใครเอาไป เราก็ต้องนำไปใช้ไปจ่ายเพื่อหมุนเวียน แลกกับสิ่งของเข้าของมา สิ่งของเข้าของทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อได้มา เดี๋ยวก็ต้องมีหมดไปหายไปแม้ตัวของเรานี้ เรา ก็จะต้องดับไปในสักวันหนึ่ง ฉะนั้นจงอย่าลุ่มหลง ลุ่มหลงกับการ ที่แสวงหาทรัพย์สินทางโลก ลุ่มหลงกับกายสังขารนี้เลย จงตั้งสติ ทำความเข้าใจ เห็นสิ่งที่เรานั้น จะได้รับอย่างแท้จริง คือการกระทำของเราเอง คือความดี ที่จะติดตามเราไป ในทุกภพทุกชาติได้ และความดีอันนั้นคือสิ่งที่ไม่มีใครแย่งไปได้ ส่วน บุคคลใด หรือการกระทำใดที่เป็นการทำชั่วนั้น ก็เช่นเดียวกัน ก็จะติดตามเราไป ได้ในทุกภพทุกชาติทุกแห่งหน แม้ว่าเราตายไปแล้วความชั่วนั้นก็ไม่อาจตายไป ก็ยังคงติดตามเราไปข้ามภพข้ามชาติเพื่อให้เราได้ชดใช้มัน และเราไม่สามารถที่จะเอาสิ่งไม่ดีคือความชั่วที่เราทำไปแล้วนั้น ไปโยนให้กับผู้อื่นเราทำแล้วความชั่วนั้นก็เป็นของเราเราไม่อาจจะเอาไปให้ใครคนหนึ่งรับแทนเราได้เช่นเดียวกัน ลูกทั้งหลายเอ๋ย ฉะนั้นความชั่ว จึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ ไม่ควรสั่งสมเอาไว้ไม่ควรให้มีเกิดมีอยู่ในเรา ลูกทั้งหลาย จงอย่าสร้างเหตุของทุกข์เลยลูกเอ๋ย การทำชั่วนั้นเป็นเหตุ อันก่อเกิดความทุกข์ทั้งหลายให้เรานั้นต้องเป็นทุกข์เร่าร้อนอยู่ตลอดเวลา และความทุกข์เร่าร้อนอันนั้น ก็ไม่มีใครช่วยเราได้ หากว่าเรายังไม่เลิกทำต่อไป ข้อธรรมที่ 70 พลังบุญที่เราได้ทำไว้แล้วนั้น ย่อมสามารถป้องกันภัยร้ายให้แก่เราได้ ไม่ว่าจะเจอกับอะไรก็ตาม ความดีที่อยู่ในตัว ก็เช่นเดียวกันจะนำพาเราให้พ้นจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนั้นได้ ในที่สุด แม้ความตาย ก็จะไม่กลัวที่จะพบเจอกับมัน ลูกทั้งหลายเอ๋ย พลังของบุญกุศลที่เราสร้างสมเอาไว้ พลังแห่งความดีนั้น ย่อมที่จะช่วยเหลือเรา ให้คลาดแคล้วปลอดภัย จากภัยร้ายทั้งหลาย ไม่ว่าจะมีสิ่งใด ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา ความดีอันนั้นก็จะนำพาเราให้ข้ามพ้นได้ โดยปลอดภัย หรือคาดแคล้วไปได้จากปัญหาเหล่านั้นความดีที่เราทำและสั่งสมมีอยู่ในตัวของเรา ก็เช่นเดียวกัน ก็จะนำพาเราไปสู่ สิ่งที่ดีข้ามพ้นสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนั้นได้ในที่สุด เพราะพลังแห่งความดีนั้นคือชัยชนะที่จะชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างแท้จริง จงฝึกฝนทำตนให้มีพลังแห่งความดีนั้นเกิดขึ้นมีอยู่ในเราเถิด แล้วลูกนั้นจะไม่กลัวแม้ความตาย คนที่ทำความดีไว้เยอะสั่งสมความดีไว้มากไว้ในตัวเอง เรารู้อยู่แล้วว่าการกระทำความดีนั้น เราได้เก็บเกี่ยวสั่งสมเอาไว้แล้วมากพอควร หากเราตายจากชาตินี้ไป ความดีอันนั้นย่อมนำทางเราให้ไปสู่ทางที่ดี แม้ต้องไปอยู่ในที่ใดแห่งหนใดก็ตาม เราก็จะไม่กลัวกับการตาย เพราะบุคคลที่สร้างสมความดีและทำความดีนั้นย่อมสามารถรู้และเข้าถึงการไปของตนได้ว่าจะไปในรูปแบบไหนลักษณะไหนรู้ได้ด้วยความดี ที่ทำเอาไว้ รู้ได้ด้วยตัวของตนเอง เหมือนบุคคล สั่งสมทรัพย์สินเงินทองไว้มากเท่าไหร่แล้ว ตนจะไม่เจอกับความลำบาก ตนย่อมรู้ดีว่ามีมากขนาดไหน ย่อมไม่ขัดสนและเป็นทุกข์เดือดร้อนในภายหลัง บุคคลที่เก็บ บุญเก็บความดีไว้มาก ก็เป็นเช่นนั้น ย่อมรู้ดีว่าชีวิตของตนในภายภาคหน้า ชีวิตในตอนต่อไป หากดับจากกายเนื้อนี้แล้ว จะเจอกับอะไร ย่อมแน่นอนว่าจะไม่กลัวกับการตาย ต่อไป ข้อธรรมที่ 71 บุคคล หากฝึกตนให้ระลึกชาติได้แล้ว ย่อมเห็นความทุกข์ ความเหน็ดเหนื่อย ของตนในแต่ละภพชาติ เห็นความทุกข์ ที่ตนต้องวนเวียนในวัฏสงสารนี้ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว ย่อมเกิดความเบื่อหน่ายในการวนเวียน เมื่อเกิดความเบื่อหน่ายแล้ว ก็ย่อมหาทางออกจากวัฏสงสารนี้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย บุคคลใด ที่ฝึกฝนตน ให้ระลึกชาติได้แล้วนั้น อย่างน้อยก็ทำให้ตนรู้ได้ว่า การเวียนตายเวียนเกิด ในแต่ละภพชาตินั้นมีอยู่จริง ไม่ต้องลังเลสงสัยอะไรอีก เพราะตนได้รู้ได้เห็นด้วยตนเอง และจะเกิด ความเห็นแจ้งในแต่ละภพชาติ ว่าชาตินั้น เราก็เกิดเป็นคนนั้น แล้วก็เหนื่อยอย่างนั้น เจอปัญหาความทุกข์ร้อนมากมายจนจบชาติไป ชาตินี้เราก็เกิดมาเป็นแบบนี้ แล้วก็เจอกับสิ่งนี้ เมื่อทวนเห็นภพชาติของตนบ่อยๆ เราก็จะเห็นแต่ ความทุกข์ทั้งหลาย การเกิด การดับ ที่มีอยู่ในแต่ละภพชาติ ทำให้เราเกิดความเบื่อหน่าย เมื่อเรา เห็นการเวียนตายเวียนเกิดของตน เป็นเหมือนละครฉากหนึ่งๆ ที่เรามาเพียงแค่ เล่นละครฉากนั้นๆ ให้ผ่านไป ในแต่ละรอบแต่ละ ครั้งที่เรามา ย่อมเกิดความเบื่อหน่ายในตนเอง ไม่ปรารถนา ที่จะกลับมาเล่นละครในฉากใดอีก ลูกทั้งหลายจงฝึกฝนตน ให้เป็นหนึ่งในบุคคลทั้งหลาย ที่ระลึกชาติได้ด้วยการปฏิบัติเถิด ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เราปฏิบัติจนเห็นแจ้งเช่นนี้แล้ว ย่อมเกิดความเหนื่อยล้า ในการที่ต้องเวียนตาย เวียนเกิด เหมือนบุคคล ที่วิ่งมาแล้ว ยาวนาน ยาวไกล ในเส้นทาง ที่ตนวิ่งมานั้น หันกลับไปมอง เห็นว่ามันช่างไกลเหลือเกิน และยังมองเห็นข้างหน้าว่า ถึงจะวิ่งไป ก็ไม่มีทางสิ้นสุดอยู่ดี บุคคลผู้นั้นเขาย่อมปรารถนาที่จะหยุดแล้ว ไม่ปรารถนาที่จะวิ่งต่อไปอีก ลูกทั้งหลายเอ๋ย การวิ่งวนเวียนในวัฏสงสารนี้ ไม่ได้สิ่งใดเลย นอกจากความเหน็ดเหนื่อย ความเหน็ดเหนื่อยนั้นส่งผลไปให้เกิดแต่ความทุกข์ บุคคลที่ฝึกฝนตน ให้รู้ความจริงข้อนี้แล้ว ย่อมไม่ปรารถนา ที่จะไปต่อในวัฏสงสารนี้ และย่อมหาทางออกให้กับตน คือออกไปจากวัฏสงสารนี้ การที่เราฝึกฝนตนให้ระลึกชาติได้ เป็นการฝึกฝนตนให้ตัดความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลาย เมื่อเรารู้ว่าชาตินั้นเรา มีพ่อแม่พี่น้องเป็นแบบนั้น มีลูกมีสามีเป็นคนนั้นคนนี้ มีตำแหน่งลาภยศทั้งหลายเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เรา ก็จะเห็นความไม่เที่ยงแท้ เห็นแต่ละภพชาติที่เราได้เรามีเราเป็น เมื่อก่อนเรามีอย่างนั้น เราก็ยังต้องทิ้งมันไป เดี๋ยวนี้เราก็มีพ่อแม่พี่น้องครอบครัวสามี ที่เป็นแบบนี้ มีตำแหน่งลาภยศ มีทรัพย์สินเข้าของแบบนี้ อีกหน่อย เราก็จะต้องทิ้งไปเช่นเดียวกัน จะถอดถอนตัวยึดมั่นถือมั่นในสิ่งของเข้าของทั้งหลาย จะช่วยถอดถอนในความยึดถือยึดตนของเราเอาไว้ เมื่อเกิดการถอดถอนทั้งหมด ย่อมเกิดการปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับสิ่งใด เมื่อไม่ยึดติดกับสิ่งใด ย่อมไม่มีบ่วงอันใดเกี่ยวเราเอาไว้ เราย่อมสามารถเดินทางไปสู่ความพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง จงปฏิบัติฝึกฝนตนให้ระลึกชาติได้เถิด การระลึกชาติได้นั้นช่วยเราได้ในหลายอย่าง ซึ่งจะทำให้เราเห็นแจ้งในทุกอย่าง แล้วเดินทางไปสู่ทางพ้นทุกข์ ในที่สุดเราก็จะพ้นจากการเหน็ดเหนื่อยทั้งหลายเหล่านั้น
สาธุ